นี่แหละครับมันทำให้ aladin นะครับ ค้นหานะครับ ค้นหาว่า นะครับ ในตัวของเรานะครับเพื่อนๆ ในตัวของเราก็จะประกอบไปด้วย ธาตุต่างๆนะครับ ในบรรดาพืช หรือสัตว์เล็กๆต่างๆนะครับ ก็จะมีธาตุต่างๆนะครับ ก็ไอบรรดาธาตุต่างๆนี่แหละครับ มันก็จะมี วิวัฒนาการ ในตัวของ เขาเองนะครับเพื่อนๆ มันก็ เหมือนกับว่าเรา จะกำหนด อะไรบางอย่าง ก็ไม่ได้นะครับ แต่บางอย่างเราก็สามารถ ควบคุมได้ นะครับเพื่อนๆ